สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อค่ะ สิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูกินยามมื้อเช้าเด้อค่ะ คงสิพากันทายถูกแล้วแม่นบ่ค่ะ ว่าเปิดคลิปมาก็สิเป็นเมนูใด เห็นทอดไข่ดาวจั่งซี้ บ่กินไข่ดาวเปล่าๆดอกค่ะ นั่นแน่ ต้องเป็นเมนูเก่าๆเดิมๆค่ะ เฮ็ดเป็นอยู่เมนูเดียวเอาโลด เพราะว่าเฮ็ดประจำจนบ่ฮู้ว่าสิเอาหน้าไปไว้ไสแล้ว เพราะว่ากินจนหน้ามันสิเป็นเมนูอาหารแล้ว ก็คือสิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกกันจ้า ผัดกะเพรารวมมิตร ได้ยินชื่อก็คงสิเบื่อแทนแล้วแม่นบ่จ้า แต่ผู้กินก็บ่เบื่อจักแนวใดดอกเด้อค่ะ เริ่มแรกมาก็สิมาผัดพริกให้มีกลิ่นหอมเหลืองสวยงาม แล้วก็สิใส่ปลาหมึกลงไปเด้อค่ะ ผัดปลาหมึกจนสุกเด้อค่ะ มันจั่งบ่คาว เฮาก็สิไปแบบรวดเร็วเด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดให้เบิ่งดู๋แล้วเด้อค่ะ บัดนี้ก็ใส่กุ้งลงไป เฮ็ดให้เบิ่งดู๋จนเขาเจ้านึกว่าเฮ็ดเป็นอยู่เมนูเดียวค่ะ แล้วเฮาก็สิมาปรุงรสเด้อค่ะ ปรุงรสก็ปรุงตามใจชอบได้เลยเด้อค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่น้ำ บ่แม่นน้ำปลานี่นา ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ผงปรุงรส ใส่ผงนัว ใส่ลงไปเลยเด้อค่ะ ใส่น้ำมันหอยนำเด้อค่ะ อย่าลืม แล้วก็ผัดเด้อค่ะ เฮาผัดแบบมีน้ำนำเด้อค่ะ มันก็สิเป็นจั่งซี้ ผัดแห้งๆ เคยลองเฮ็ดแล้วเด้อค่ะ มันบ่ค่อยเวิร์กปานใด ก็คือผัดแห้งๆ มันบ่ได้เอาน้ำราดเข้าแหมค่ะ ก็เลยผัดแบบมีน้ำนำนี่ค่ะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปได้เด้อค่ะ แต่ของบ้านหนูบ่มีแห้งค่ะ น้ำมันออกมาจากหมึกจากกุ้งค่ะ นี่เด้อค่ะ พอปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ก็สิใส่ผักลงไปเด้อค่ะ ผักที่ขาดบ่ได้ พระเอกของเฮาเลย ถ้าบ่มีพระเอกตัวนี้คือเฮาบ่สมบูรณ์ ก็คือใบกะเพราจ้า ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วก็ผัดอีกจักหน่อยก็สุกเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นใบกะเพราใหญ่เด้อค่ะ มันก็เลยสิเป็นจั่งซี้เด้อค่ะ ก็แซ่บเด้อค่ะ แต่มันก็บ่ค่อยหอมส่ำใบกะเพราน้อยเด้อค่ะ แล้วเฮาก็สิตักใส่จานเด้อค่ะ พร้อมเสิร์ฟเด้อค่ะ กับตะหลิวแหม คือมีฮูจั่งซั้น มาค่ะ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ มีไข่ดาวแล้วก็ผัดกะเพรารวมมิตรค่ะ โอ๊ย เว้าผิดหรือเปล่า ผัดกะเพรารวมมิตรไข่ดาวค่ะ แต่ว่าน้องอะกินไข่ดาว บางเทื่อน้องก็กินผัดกะเพรานำเด้อค่ะ อันนี้ก็สิมากินข้าวกับพ่อจ๋าแม่จ๋าแล้วก็น้องเด้อค่ะ แต่พ่อจ๋าก็สิฟ้าวกินแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานนะคะ แม่จ๋าก็ไหว้พระอยู่ นี่นะคะ ก็ทั้งกินไปนำ ทั้งย่างไปเอานู่นเอานี่เด้อค่ะ พ่อจ๋าเอาช้อนมาให้น้อง เอาจานมาให้น้อง น้องก็กินไปนำ เล่นโทรศัพท์ไปนำ โอ้ยเนาะ น้องก็บ่ได้เล่นเบิดมื้อ บ่ได้เล่นทุกเวลาเด้อค่ะ ก็เล่นเฉพาะช่วงที่พ่ออยู่เด้อค่ะ ก็เลยให้เล่น อันนี้ก็กินผัดกะเพราก็เป็นเมนูโปรดประจำบ้านเลยเด้อค่ะ กินประจำเลย ไปตลาด ไปเกษตร ไปเมือง ไปบ้านสิงโคกยามใดก็ไปซื้อแต่อันกุ้ง ซื้อแต่ปลาหมึกมาไว้ผัดนี่ล่ะค่ะ ผัดกินจนเบื่อ แต่ก็กินคือเก่าค่ะ มันแซ่บ แม่จ๋าก็สิมานั่งกินร่วมวงนำนะคะ กินข้าวเช้า พ่อจ๋าก็เว้าโทรศัพท์อยู่ นี่ล่ะค่ะ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีเรื่องสิมาชี้แจงนะคะ เฮามีเรื่องมาชี้แจงก็คือคลิปนี้แม่นบ่ค่ะ คลิปไปไหว้พ่อเฒ่าบ้านเดือน 6 แม่นบ่ค่ะ คลิปเฮาก็ไปไหว้มื้อวันที่ 26 เมษาที่และผ่านมาเด้อค่ะ แล้วเฮาก็ตัดต่อลงมื้อนั้นเลย แล้วบัดนี้มันติดลิขสิทธิ์ค่ะ แต่ก็บ่ฮู้มันผิดพลาดหม่องใด ใส่เพลงไปหรือเปล่า แต่ว่าก็ตัดต่อใหม่ ใส่เพลงใหม่ไปหลายรอบแล้วเด้อค่ะ ใส่เป็นแบบดนตรีเอา แต่มันก็มีแบบข้อผิดพลาดหม่องใดก็เลยสิลงใหม่เด้อค่ะ